สวัสดีตอนบ่ายค่ะพี่น้องวันนี้มาดูวิวนะ เคนนิคอตยูทาห์ พากันมาดู ตรงที่เขาขุดทองขุดเงินกันนะ เนี่ยเดี๋ยวจะเดิน ลงจากรถบัสมาแล้วนะคะ จะพาเดิน มันเป็นภูเขาสูงแล้วก็เป็นเหมือนหุบแบบเหมือนเหวเลย เขาขุดทองขุดอะไรกันนะ ดูนะคะ ดูวิวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันลึกขนาดไหน นั่งรถมาแล้วก็มานั่งรถบัสต่อ อ๋อสวยงาม เป็นชั้นเป็นชั้นของมัน ไม่เคยเห็นก็เห็นค่ะพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆเลยวันนี้ ตั้งแต่มาอยู่ยูทาห์ ไม่เคยมานะคะ คนก็เยอะอยู่นะวันนี้ ก็อยู่ชั้นข้างบน เดี๋ยวจะลง ลงไปดู ร้อนมาก วิวมาแล้วค่ะวิว ดูนะคะว่าลึกไหม นู่นมองลงไปค่ะพี่น้อง เป็นชั้นๆเลยนู่น ป้าลึกขนาดเลย สวยไหมคะ อยู่บนเหวเลย ตกลงไปก็ตาย ตายธรรมดาตายหา เป็นยังไง
All right, Ileana.
มาดูฝั่งนี้ค่ะ
Okay, I would hurry if I were you. So, hey, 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 breathe. Everybody gets a turn.
น่ากลัวจังเลย
All right, ten.
สิบล้อขุดไม่รู้กี่ปี กว้างมากเลย อืมอืม ภูเขาสูง ทางนั้นกำลังทำงาน ขุดเงินขุดทอง นี่ก็วิวนะพี่น้อง สวยนะคะ ให้ดู อ้อมเลย นะคะ หน้าร้อนก็ได้ออกมาจากบ้าน ชมวิวกัน โอเค Have a good day นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่